สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสก่อนนะครับ ก็วันนี้เองนะครับจะเป็นการที่ผมมาบอกในถึง คำถามนะครับที่ได้มีท่านสมาชิกได้ถามมานะครับเพราะว่า ตัวของ การพ่นสารนะครับกับการที่เราจะให้ธาตุอาหารนะครับสำหรับ ต้นผลไม้ของเรานะครับก็จะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมอยู่นะครับโดยแยกออกเป็นสอง ช่วงนะครับคือ การให้ธาตุอาหารนะครับหรือปุ๋ยทางใบหรือธาตุอาหารรองเป็นประเภทพวกแคลเซียมโบรอนนะครับหรือปุ๋ยที่เราจะให้ไปพวกปุ๋ย เร่งดอกนะครับปุ๋ยบำรุงผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมควรเป็นช่วงเวลาแบบไหนนะครับคือสมาชิกท่านนี้ก็ถามมาว่า เห็นผู้ เห็นผมเนี่ยอธิบายในเรื่องของการพ่นสารกำจัดแมลงให้พวกธาตุอาหารรองนะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงที่หนึ่งสำหรับ ความเหมาะสมสำหรับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับหรือ ให้ธาตุอาหารรองพวกแคลเซียมโบรอนนะครับก็คือ ช่วงเวลาเป็นช่วงเช้านะครับ เป็นช่วงที่ลมไม่แรงนะครับเป็นช่วงที่แสงแดดยังไม่มาก็คือประมาณหกโมงเช้านะครับหรือถ้าบ้านใครสว่างช้าก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับแต่ไม่เกินเก้าโมงเช้าเพราะว่าอะไรครับ ช่วงหลังจากแปดโมงครึ่งไปแล้วนะครับแสงแดดมานะครับ ต้นไม้ของเราเนี่ยก็จะเริ่มสังเคราะห์แสงนะครับโดยที่ใช้แสงแดดเนี่ยในการสังเคราะห์แสงซึ่งก็จะมีการเคลื่อนตัวของอาหารนะครับไปยังต้นไปยังผลนะครับของผลไม้หรือเป็นพวกพืชนะครับ ซึ่งช่วงเวลาที่ผมแนะนำไปก็คือเป็นช่วงเช้าเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับการให้ธาตุอาหารนะครับหรือเป็นพวกธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลักนะครับก็พ่นไปช่วงเช้าซึ่งในการพ่นของเราเนี่ยก็คืออาจจะต้องให้พวกเขาเรียกว่า สารเสริมประสิทธิภาพพวกที่เรียกกันติดปากก็คือสารจับใบนะครับแต่สารจับใบเองเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพที่เขาเรียกว่ามีคุณสมบัติในการที่ว่าช่วยในการซึมเข้าไป ซึมผ่านนะครับของสารเนี่ยพาสารพาปุ๋ยนะครับ ไปทางใบนะครับ แล้วก็ส่งไปหาต้นนะครับ ไปบำรุงผลไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไปด้วยนะครับอ่ะมาช่วงที่สองครับ ช่วงที่สองก็คือเป็นช่วงเย็นเหมาะสำหรับอะไรนะครับ เหมาะสำหรับการที่มาพ่นเหมือนที่ผมมาพ่นวันนี้ก็คือมาพ่นกำจัดแมลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้แมลงที่มันมาซุกตัวอยู่ หรือที่มันกำลังจะออกหากินเนี่ย มันโดนสารของเรานะครับพอมันโดนสารของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวแมลงเนี่ยมัน ตายนะครับ สารที่เราให้ไปก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการให้สารกำจัดแมลงเนี่ยผมมองว่าช่วงเย็นนะครับ ช่วงประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ จนถึงหกโมงเย็นเนี่ยจะมีความเหมาะสมสำหรับการที่เรามาให้สารกำจัดแมลง ในสวนของเรานะครับ หรือใน ที่ใครที่เกิดการระบาดอยู่เนี่ยช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่เหมาะสมว่าแมลงพวกนี้มันจะออกมาหากินครับ พวกหนอน พวกแมลง ที่มันบินนะครับ มันจะออกมาหากินบริเวณใบบริเวณยอดอ่อน ก็จะมีความเหมาะสมมากที่เราให้สารกำจัดช่วงนี้ เพราะว่า จะช่วยทำให้แมลงเนี่ยถูกสารของเราเนี่ย ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การกำจัดก็จะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ก็วันนี้ผมเอา ความรู้ ที่ทางเราได้มีการใช้มาตลอดเนี่ยเอามาแชร์กันนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับสำหรับสมาชิกที่ ได้ถามมาวันนี้ก็ผมทำวิดีโอตอบคำถามให้แล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืม กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีเนี่ยจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ